ไทยพีคสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไทยพีคอยากพาทุกคนหยุดฟังเรื่องราวของการเดินที่ไม่ได้มีเสียงแต่กลับทำให้คนทั้งโลกหันมามอง ตอนนี้กำลังเกิดกระแสไวรัลที่ถูกเรียกว่า Walk for Peace จริงๆมีกระแสมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนกระแสจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ กับกิจกรรมที่พระสงฆ์นิกายเถรวาทออกเดินธุดงค์จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยไม่ใช้ยานพาหนะ แต่เดินด้วยสองเท้าและความตั้งใจอันแน่วแน่ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเรียกร้อง และไม่ใช่การเดินเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นนะคะ แต่เป็นการเดินเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา และส่งต่อสารแห่งสันติภาพ ด้วยวิธีที่เรียบง่ายที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ค่ะ ขบวนพระในโครงการนี้เป็นพระจากหลากหลายชาติค่ะ ทั้งพระไทย พระลาว พระเวียดนาม และอีกหลากหลายเชื้อชาติ ประมาณ สิบเก้า รูปด้วยกันค่ะ ที่ออกเดินทางร่วมกันจากรัฐเท็กซัส มุ่งหน้าไปยังกรุงวอชิงตันดีซี ระยะทางของการเดินครั้งนี้ยาวกว่า สองพันสามร้อย ไมล์ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร และจะใช้เพียงการเดินเท้าเปล่าเท่านั้นด้วยค่ะ เมื่อภาพของพระในจีวรสีส้ม เดินเท้าเปล่าหรือสวมรองเท้าแตะเรียบๆ ผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ถนนยาวในเมืองเล็กไปจนถึงเส้นทางที่ทอดยาวกลางธรรมชาติ ภาพเหล่านี้กลับสร้างทั้งความสงสัย ความเลื่อมใสให้กับผู้คนที่พบเห็น และเมื่อภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อระหว่างเส้นทางที่พระสงฆ์เดินผ่าน เริ่มมีชาวอเมริกันออกมายืนรอ ริมถนน หน้าบ้าน หรือแม้กระทั่งหน้าร้านของตัวเอง บางคนถือขวดน้ำ บางคนถือดอกไม้ บางคนยืนพนมมือเงียบๆ ทั้งที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ หลายคนออกมายืนต้อนรับทั้งน้ำตา ด้วยความปลื้มปริ่มยินดี โดยไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมภาพของพระสงฆ์ที่ไม่พูดอะไรเลย ถึงทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นไหวได้ขนาดนี้ บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่พระสงฆ์ แต่อยู่ที่สิ่งที่ผู้คนในอเมริกากำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ ในช่วงเวลาที่สังคมเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความเห็นต่าง การแข่งขัน และการต่อสู้ในแทบทุกมิติของชีวิต ผู้คนถูกแบ่งออกเป็นหลายฝ่าย ถูกกดดันให้เลือกข้าง ต้องเอาตัวรอด เสียงดังมีอยู่ทุกที่ แต่ความสงบกลับหาได้ยาก เพียงแค่เดินเงียบๆ ด้วยท่าทางอ่อนโยน และจังหวะที่ไม่เร่งรีบ กลับกลายเป็นภาพที่ตรงข้ามกับโลกที่ผู้คนกำลังเหนื่อยล้า บางคนอาจไม่ได้ออกมาต้อนรับพระสงฆ์ แต่กำลังออกมาต้อนรับความรู้สึกบางอย่าง ที่พวกเขาคิดถึงมานาน คือความสงบ ความหวัง และความเป็นมนุษย์ ที่ไม่ต้องต่อสู้ตลอดเวลา และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการเดินที่ไม่พูดอะไรเลย ถึงทำให้ผู้คนมากมายยืนรออยู่ข้างถนน พร้อมน้ำตา แต่ระหว่างเส้นทางการเดินของขบวนนั้น นอกจากภาพของผู้คนที่ออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแล้ว ยังมีอีกภาพหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสังคมเสรีอย่างอเมริกา นั่นคือความเห็นต่างค่ะ ในบางพื้นที่มีบุคคลจากศาสนาอื่นออกมายืนรอ ไม่ใช่เพื่อต้อนรับ แต่เพื่อแสดงการคัดค้าน ในโซเชียลมีเดียมีคลิปและภาพปรากฏให้เห็นว่าคริสเตียนหัวรุนแรงบางกลุ่มออกมาประท้วงพระสงฆ์ที่กำลังเดินเพื่อสันติภาพ พร้อมถือป้ายและตะโกนใส่ขบวนพระสงฆ์ กล่าวหาว่าสิ่งที่พระสงฆ์กำลังทำอยู่นั้น คือการเดินลงนรกภาพเหล่านี้สร้างความตกใจและตั้งคำถามให้กับผู้คนจำนวนมาก เพราะขบวนพระสงฆ์ไม่ได้มีการปราศัย ไม่ได้แจกใบปลิว และไม่ได้พยายามชักชวนใครให้เปลี่ยนศาสนา พวกท่านเพียงแค่เดินอย่างเงียบสงบ และเดินโดยไม่เรียกร้องอะไรจากใคร นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้คนจำนวนมากกำลังออกมาพยายามอธิบายว่าพุทธศาสนานั้นไม่เคยมีหลักการบังคับใครให้ต้องเปลี่ยนศาสนา ไม่มีคำสั่งให้ต้องเข้าพุทธ และไม่มีการตัดสินว่าผู้เห็นต่างจะต้องถูกลงโทษในปรโลก หลักปฏิบัติในพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นสติ เมตตา หรือการไม่เบียดเบียน สามารถนำไปใช้ได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนความเชื่อเดิมของใคร และจากเหตุการณ์นี้ทำให้คนอเมริกาบางส่วนในโซเชียล แม้ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ขอออกโรงปกป้องพระสงฆ์จากโพสต์นี้นะคะ เขาได้ระบุข้อความว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในพื้นหลังของวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ฉันแชร์ คือคนที่พยายามยืนขวางทางเดินของพระสงฆ์เอาไว้จริงๆ ฉันอยากจะย้ำให้ชัดว่าคนประเภทนี้คือกลุ่มคนประเภทเดียวกับที่จะเป็นคนตรึงกางเขนพระเยซูด้วยตัวเองหรือไม่ก็นิ่งดูดายในวันที่พระองค์ถูกประหาร พระเยซูก็เคยออกเดินและต้องเผชิญกับสิ่งที่พระสงฆ์เหล่านี้กำลังเผชิญในระหว่างการเดินทาง สิ่งที่พวกท่านได้ประสบพบเจอในระหว่างการเดินทาง คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมการเดินทางครั้งนี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นตั้งแต่แรก สารที่พวกท่านส่งต่อมันแปลความหมายได้ชัดเจน และมันสัมผัสถึงใจผู้คนเป็นอย่างมาก การข่มเหงพระสงฆ์ในนามของพระเยซูเป็นเรื่องที่บ้าคลั่งสิ้นดี เพราะพระเยซูเองก็ทรงถูกข่มเหงเช่นกัน พวกเรากำลังร่วมเป็นประจักษ์พยานกับเหตุการณ์นี้ จงอย่าละสายตาไปจากสิ่งที่เกิดขึ้น บางทีปัญหาของโลกใบนี้ที่ทุกคนกำลังเผชิญ อาจไม่ใช่ความต่างของศาสนา แต่อาจเป็นเพราะเราไม่เหลือพื้นที่ให้ความสงบอีกต่อไปแล้วและท่ามกลางภาพของพระสงฆ์จากหลากหลายชาติที่เดินผ่านเมือง ผ่านถนน และผ่านหัวใจของผู้คนมากมาย ยังมีรายละเอียดเล็กๆ อย่างหนึ่งที่แทบไม่มีใครตั้งใจมองในตอนแรก นั่นก็คือมีสุนัขตัวหนึ่งเดินอยู่ในขบวน มันไม่ได้อยู่หน้าสุด ไม่ได้เด่นกว่าใคร และไม่ได้รับความสนใจในช่วงแรก มันไม่มีปลอกคอ ไม่มีสายจูง และไม่มีใครออกคำสั่งให้มันเดินตาม ในวันแรกหลายคนคิดว่ามันคงเดินตามมาเพียงชั่วคราว เหมือนสุนัขจรจัดทั่วไปที่อาจหยุดพักแล้วก็หายไปในที่สุด แต่จนร่วมเดือนแล้วสุนัขตัวนี้ยังคงอยู่ตรงนี้ เดินเคียงข้างพระสงฆ์ราวกับมันเข้าใจในการเดินทางครั้งนี้ จนในที่สุดพระตั้งชื่อให้มันว่าอโลกา คำว่าอโลกาในภาษาบาลี แปลว่าแสงสว่าง อาจไม่ใช่แสงที่สว่างจ้า ไม่ใช่แสงที่ดึงสายตา แต่เป็นแสงเล็กๆที่คอยเดินอยู่ข้างทาง เพื่อทำให้รู้ว่าเราไม่ได้เดินและสู้อยู่เพียงลำพัง น้องเคยเป็นหมาจรในอินเดียประสบอุบัติเหตุมาแล้ว แต่อโลกาก็สู้จนมีชีวิตรอดมาได้ เมื่อเรื่องราวถูกกระจายต่อออกไป ทำให้ตอนนี้ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ หลายครอบครัวออกมาต้อนรับ พร้อมขนม เสื้อผ้า ปลอกคอ จนตอนนี้คอสตูมแน่นไปแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบแปด ของช่องไทยพีคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ